อ๋อนี่ไงเล่นด่านต่อไปก็น่าจะได้แล้วและนั่นคือสมุดภาคแรกก็มีสมุดให้กูภาคสองก็ยังจะเอาสมุดมาให้กูอีกนี่อะไรวะเนี่ยโอ้กดเพื่ออัปเกรดเชี่ยภาคสองไม่กดอัปเกรดได้อัปเกรดให้พืชกูทรงพลังกว่าเดิมโอ้ภาคสองมีอะไรให้กูทำเยอะแยะกว่าที่คิดนะเนี่ยเฮ้ยใครถือใครถือไฟมาวะเนี่ยมันอยู่เลมทำอะไรอืมเหมือนมันจะบ่นอะไรสักอย่างนะแต่ช่างมันเถอะกูไม่สนใจอยู่ละรู้สึกหลังจากที่กูอัปเกรดผักชีกูมาผักชีกูน่าจะยิงแรงกว่าเดิมมีอย่างนี้ด้วยเชี่ยโคตรเจ๋งเอิม นั่นคือยิงแรงแล้วใช่ไหมน่ะก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เว้ยเหมือนจะแรงเฮ้ยมึงหยุดไอ้สัตว์เลิกใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไอ้เหี้ยแล้วไปใช้พลังงานไฟฟ้าบ้างนี่กูเจออะไรเนี่ยซอมบี้พลังงานแสงอาทิตย์ไอ้เหี้ยมันขโมยเงินกูไปแล้วอ่านี่ไงพอฆ่าปุ๊บไม่ก็ได้เงินคืนดีว่ะแต่ที่แย่สุดเลยก็คือทำไมหลุมศพมึงถึกจังวะโอ้ไอหานั่นมาต้นมะพร้าวกูราคาก็เอาเรื่องนะเนี่ยแพงขึ้นนะเนี่ยมึงภาคแรกมึงราคาแค่ร้อยเดียวภาคนี้มาร้อยเจ็ดสิบห้าเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าต้นเงินต้นทองผลิตเงินให้กูเยอะมากแต่แม่งผลิตโคตรช้าเลยนี่ไงจัดไปสองตัวหมุนมันเข้าไปเอาแบบแรงๆโดดๆเฮ้ยเชี่ย มันถือไฟมาแล้วมึงคิดว่ามึงมีไฟแล้วมึงเจ๋งเหรอเอาถั่วกูไปกินก่อนแล้วกัน อ้าวตายซะก่อนอะไรวะกูใช้แต่ผักชีนี่แหละกูไม่ใช้อันนี้แม่งและไอ้เหี้ยผักขมอ่าเรียบร้อยแล้วก็ใช้ตีไปเลยยัดมันเข้าไปยัดมันเข้าไปอ่าได้มาแล้วน้ำแข็งเวอร์ชั่นยุคเมื่อ สี่พันห้าร้อย ปีก่อนไม่ต้องห่วงในอนาคตมึงโคตรเก่งเลยเว้ยแต่กูไม่ใช้มึงอยู่ดีมึงอยู่ในตอนเช้านี่มึงจะใช้ได้เนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ยรูปปั้นแม่งสุดเท่ให้กูเข้าร้านค้าด้วยอะไรวะเนี่ยอะไรวะน่าใช้เพชรในการซื้อมีการใช้เพชรแล้ว โอ้แจกเพชรฟรีโอเคตีเพื่อรับของเอ้ยร้อยบาทอะไรวะกูเสียไปตั้งยี่สิบเมตรกูได้แค่ร้อยบาทเออเดี๋ยวกูจะไปอัปเกรดมึงด้วยเผื่อแม่งจะดีกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยแต่มึงแจกตั้งหกอันเลยด้วย เฮียอะไรเนี่ยเถาวันไหนบอกมึงแจกหกอันไงหลอกลวงประชาชีกินภาษีประชาชนไอ้สัตว์อะไรของมึงกูไม่อยากรู้กูมึงด้วยไปไกลไอ้เฮีย What นี่หน้าจอกูบั๊กหรืออะไรเนี่ยทำไมกูเห็นอะไรมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยอ่านี่ไง ใช้ตอนเช้าได้เหรอเฮียทำไมยุคสมัยก่อนมึงอยู่ตอนเช้าได้เนี่ยเอ๊ะกูเพิ่งสังเกตว่าพืชที่แม่งขึ้นมาแต่ละตัวแม่งมีเลเวลบอกด้วยอันนี้คือเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งถั่วกูก็เลเวลหนึ่งโอ้หัวกระแป๋งหัวกระแป๋งยุคโบราณเอาละน้ำแข็งโชว์พาวให้กูดูหน่อยดิว่ามึงทำอะไรได้แช่เหมือนเดิมปะโอเคแช่เหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่แค่แช่ได้ตัวเดียวแถมอยู่ตอนเช้าได้ด้วยมันเก่งกว่าเดิมหรือมันอ่อนกว่าเดิมวะเนี่ยยุคดึกดำบรรพ์กับยุคสมัยปัจจุบันนั่นไหนมันเก่งกว่าวะอืมช่างแม่งยิ่งคิดยิ่งปวดหัวไม่คิดดีกว่า โอ้โอ้ถ้ากูแช่ไอ้ที่นี่ แล้วทำไมมึงต้องแช่แข็งตามกันหมดนั่นด้วยวะว่าแต่ ต้นมะพร้าวกูตีช้ามากกว่าจะหมุนโอ้โหตัวเปื่อยมาเยอะๆกันเข้าไว้นั่นแหละเออลองใช้อันติใส่ที่นี่แม่งดิ อืมโอ้โหแช่ทั้ง map ก็ไม่ต่างจากรุ่นปัจจุบันอยู่ดีอะไรอยู่เนี่ยตะโคมเอาเลย ตั้มเหมือนจะแรงทำเสียงไปก่อนเดี๋ยวเผื่อมันจะแรงขึ้นอ่านี่ไงแล้วก็ยัดปบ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 มีการเอาใบกระท่อมยัดให้พืชกูแข็งแกร่งมากกว่าเดิมช่างเป็นอะไรที่สุดยอดซะจริงๆโอ้ยมันลดรอดเข้ามาได้ไงวะเนี่ยมึงคิดว่ามึงรอดเลยไอ้สัตว์อ้าวเชี่ยกูเสียน้ำแข็งฟรีเลยแต่ไอ้พวกนั้นเดินช้ามากเลยเว้ยเดินช้าแต่ก็ถึกไปเลย ulti ปั๊มตูมโอ้เชี่ย The Hulk The Hulk ยุคโบราณอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่ามันจะถึกขึ้นไม่เป็นไรแช่ไปก่อนแล้วก็วิธีฆ่ามันก็น่าจะเหมือนเดิมแหละตูมไม่เข้าเว้ยเอาช่างแม่งแช่อีกรอบนี่เหรอยุคโบราณ อืมแช่อีกรอบสุดยอดอ่ะกูแถมอีกอืมเอารอไปแล้วเราก็รอพืชโจมตีดีกว่ามันจะตายห่าแต่มาถึกจังวะเนี่ย แล้วก็แช่อีกนั่นแหละกูมีให้อีกมึงเยอะไอ้เหี้ยไม่ต้องห่วงหรอกตายขนาดยุคสมัยก่อนแม่งก็ยังกากเลยไอ้เหี้ยรุ่นปัจจุบันมึงแม่งไม่ได้โชว์เหนืออะไรโชว์พาวเลยแล้วชนะแล้วไงต่อก็ยังไม่ได้อะไรเลยเว้ยโอ้ ขอนไม้ทำ quest เหรอมี quest ที่กูทำด้วยโอ้โอ้น่าสนใจไหนดูหน่อยสิอืมโอ้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย quest ใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุดใน สามพัน บาทอืมคุ้มค่าที่สุดอย่างนั้นเลยอืม เอ่อต้นมะพร้าวกูเนี่ยสามารถโจมตีหมูได้ยังไงล่ะแต่กูก็เก็บเงินได้เรื่อยๆนี่วะแล้วกูจะกลัวเงินหมดทำไมวะเนี่ยกูว่าแต่ต้นมะพร้าวนี่แหละตีไปเรื่อยๆโอเคเงินขึ้นง่ายอะไรก็ง่ายไปหมดแหละตอนนี้โอ้ Sandstorm ก็ ก็งานงานอะไม่ได้มันแม่งไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยแม่งพัดซอมบี้มาแล้วซอมบี้ก็ตายห่ามึงทำไปเพื่ออะไรมึงทำไปทำไมใช้เงินในราคา สามพัน ให้คุ้มค่าแหม่สบายตัวกูเหลือเกินจาก สามพัน กูเริ่มเหลือ เก้าร้อยแล้วกูชักเริ่มจนละช่างแม่งเคลียร์ map ปั๊ม ulti แม่งเคลียร์ map โอเคกูรู้สึกว่ากูจะใช้เงินหมดแล้วเว้ยแยกล่างเงาพันล่างตูมตูม เรียบร้อยมี quest ให้กูทำซะด้วยโอ้เงินเอามานี่ไง quest สำเร็จแล้วซอมบี้มึงให้ quest กูทำเนี่ยนะมึงมันทรยศแล้วก็รับของได้เลยอู้ นี่ไงได้กี่บาทร้อยบาทเหมือนเดิมแม่งเอ้ยอ่าอัปเกรดได้แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย ไอ้เชี่ยแม่งมีรับ quest ประจำวันด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้โห มีเหี้ยอะไรกูทำวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วก็โอ้เชี่ยอะไรมันเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย